ดูสิของมันมีอะไรมั่ง เออเฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ยโอ้ยฉันรู้แล้วว่ามันเอาของพวกนั้นมาจากไหน มาจากใต้บ้านมันนี่เอง โอเค เสร็จโจรหลังเนี้ย <laughs> ฉันจะรวยแล้วฮ่าฮ่าของพวกนี้นี่เราจะไปขายได้มูลค่ามหาศาล มันยังขุดไม่หมดด้วยเนี่ยมันโง่จัง ของพวกนี้นี่มันขุดไม่หมดนี่มันเสียดายแล้ว เอาที่พอประมาณแล้วกันเดี๋ยววันอื่นค่อยมาปล้นมันใหม่เฮ้อโอเคเอาสักประมาณเพชรสักประมาณ10อันแล้วกัน10เม็ด10เม็ดเหรอโอเค ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เอา emerald อีกสักนิดนึง โอเค emerald อีกนิดนึงโอเคตั้งอีกหน่อย ไม่ต้องถึง10เม็ดก็ได้นะโอเคตรงนี้เฮ้ย
เฮ้ย แกมาอยู่ในที่ของฉันได้ยังไงเนี่ย
มันมาตอนไหนเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าเฮ้ยอย่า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 เฮ้ยขึ้นขึ้นขึ้นเดี๋ยวขึ้นขึ้นขึ้น
เฮ้ยมานี่นะนี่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 เอ้ยแกขึ้นไม่ได้หรอก ฮ่าฮ่า
โอ้ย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 
แก อยู่มาในที่ของฉันแบบนี้แกก็ตายซะเถอะ